สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูคำถามที่มักจะเจอบ่อยมาก ๆ เลยว่า Copilot 365 นะคะ ต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เวลาเราไปซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่มา แล้วมันมี Copilot เนี่ย มันต่างกันยังไงบ้างนะคะ โอเค ตัวแรกเลยนะคะ อยากแนะนำก็คือตัว Copilot PC เนาะ Copilot PC อันนี้ถ้าใครซื้อคอมใหม่มาเนาะ มันจะอยู่ตรงนี้เลย แถมมากับคอมนะคะ อันนี้นะคะเป็น Copilot ที่ใช้กับ PC นะคะ เราสามารถเลือกโมเดลต่างๆ ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ว Copilot เนี่ยมันก็คือ ChatGPT นั่นแหละนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ามารดาของ ChatGPT นะคะ ก็คือ OpenAI เนาะ ถูก Microsoft ลงทุนด้วยจำนวนเงินมหาศาลมาก เพราะฉะนั้น Microsoft ก็เอา GPT ตัวนี้แหละค่ะ ไปฝังไว้ใน Copilot นะคะเราสามารถทำดูแบบไหนได้บ้างนะคะ มันจะมีโหมดแตกต่างกันเยอะมากเลยนะคะ โหมดแรก Quick Response คือถามไวๆ ตอบไวๆ เนาะ โหมดที่ 2 คือ Think Deeper คือใช้เวลาคิดลึกนิดนึงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะคะ หรือแม้กระทั่งมีแบบ Study and Learn มี Deep Research มี Search นะคะ แล้วเราก็หรือว่าถ้าแบบเลือกไม่ถูกให้ GPT 5 ช่วยตัดสินก็ได้นะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ สามารถถามด้วยเสียงก็ได้นะคะ เหมือนกันนะคะสิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะสำหรับตัวเวอร์ชันนี้นะคะ ข้างล่างค่ะมันจะมีปุ่มเล็กๆอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าใครไม่เห็นนะคะบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ เขาบอกว่า Copilot may make mistake นะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวกว่าค่ะ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเขาจะเขียนว่า your conversation are personalized นะคะแปล and help to train AI นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเจ้า Copilot จะแอบเป็น spy จะเอาข้อมูลของเรานะคะ ไป train AI ได้นะคะ จริงๆ เขาก็ใจดีแหละ มีปุ่ม opt out ตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะใช้นะคะ อย่าลืมมา opt out ตรงนี้ได้นะคะว่าไม่ต้อง personalize นะจ๊ะ ไม่ต้องเอาข้อมูลดิฉันไป train นะจ๊ะ ตรงนี้ประมาณนี้ สามารถมาเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือปิดตัว model training ปิดให้หมดได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวแรกก็คือตัว Copilot PC นะคะ อันต่อไปนะคะคือ Microsoft Copilot นะคะ Microsoft Copilot นะคะจริงๆ มีแยก 2 ก้อนเนาะ ก้อน Personal นะคะ ก้อน Personal จริงๆ มันก็คือตัวนี้แหละนะ แต่เป็นหน้าเว็บนะคะ หรืออยู่ใน Edge ข้างบนตรงนี้นะคะ ของ Microsoft Edge ข้างบนตรงนี้นะคะ อันนี้คือ Copilot Chat แล้วกันเนาะ เหมือนกันเนาะ จริงๆ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะใช้ Personal Account นะคะอีกอันนึงที่แนะนำเลยนะคะคือ Work นะคะ Work Account ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น Copilot ที่มากับ Office 365 นะคะ คือใครใช้ Excel PowerPoint ออนไลน์อยู่แล้ว หรือ SharePoint Teams เนาะ ลอง sign in เข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เป็น m365.cloud.microsoft นะคะ ตัวนี้จะมีคำถามเจอบ่อยมากว่า แล้วอันนี้เสียตังค์ไหมคะ ที่ออฟฟิศไม่ให้ใช้ อันนี้นะคะ เป็นตัวฟรีนะคะถ้าแอบเห็นก็คือตัวนี้เป็น Copilot Chat นะคะ ตัวนี้สามารถคุยกับ Copilot ได้นะคะ ฟรีหมดเลยนะคะ พิมพ์อะไรก็ได้ แนบไฟล์ไปคุยกับน้องก็ได้นะคะ ใดๆก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถพิมพ์อะไรเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากจะใช้ตัวพิมพ์แล้วเนาะ จริงๆ เราสามารถใช้น้องช่วยสร้างไฟล์ต่างๆได้นะคะ เช่น สร้าง Document สร้าง Presentation สร้างอะไรต่างๆนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะที่จริงๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันอยู่ตรงนี้นะใน Create แต่ว่ามันแยกออกมาแล้วเป็นเว็บใหม่นะคะ คือ Microsoft Designer นะคะ จริงๆ เป็นตัว Generate Image นะคะ ของเจ้าตัวOffice 365 หรือ Microsoft นะคะ ตัวนี้จริงๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะก็สำหรับตัวนี้เนาะเราก็จะ create document create อะไรได้เหมือนกันนะคะ รวมไปถึง Chat Search นะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ทีนี้คำถามก็คือ อ้าว แล้วตัวฟรีกับตัวเสียตังค์ต่างกันยังไงนะคะ ถ้าตัวเสียเงินนะคะ ตัวที่เป็น 365 Copilot นะคะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Office Skill ค่ะ หมายถึงว่าน้องจะสามารถสร้างเนาะ สร้างเรียกว่าสร้างแล้วกันเนาะ สร้าง PowerPoint ให้เราได้ เอาตัวเองไปฝังในโปรแกรม PowerPoint ได้ เขียนสูตรใน Excel ให้เลย อ่านข้อมูลใน Excel แล้วมาสรุปให้เราได้เลย หรือแม้กระทั่งสร้างไฟล์ Excel ให้เราได้เลยนะคะ แต่ถ้าตัวที่เป็นแชทเราอาจจะต้องแชทเรา Copy สูตรที่น้องให้มาไปแปะอีกทีประมาณนี้นะคะ หรืออย่างตัวที่เสียเงินเนาะใน Outlook เราสามารถให้น้อง rewrite หรือ write email เขียนอีเมลให้เราได้เลย rewrite อีเมลให้เราได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้เสียเงิน เราจะไม่มีoption นั้นใน Outlook เราก็จะต้องมาคุยกับตัวแชท365 ตัวนี้ แล้วก็ไปก๊อปแปะอีกทีนะคะ ทีนี้นะคะ อีกอันหนึ่งที่จะมักจะเจอคำถามเนาะว่าเอ้ยแล้ว Copilot ธรรมดากับตัว Copilot 365 มันต่างกันยังไงนะคะ มันจะมีหลายแบบมาก มีตัว Copilot Copilot Pro นะคะ แล้วก็มีตัว Microsoft 365 Copilot เนาะจริงๆอ่ะตัวนี้เราสามารถไปดูใน documentation ได้นะคะ ถ้ามันมีคำว่า 365 เนาะ มันจะมากับสิ่งที่เรียกว่า Enterprise Data Protection นะคะ หมายถึงว่าตัวที่เราใช้เนี่ย มันจะถูก protect ข้อมูลนะคะ หมายถึงว่าแปลอีกทีง่ายๆ ก็คือ Microsoft ไม่เอาข้อมูลเราไปขาย เอาข้อมูลเราไปเทรดนะคะ เขาสัญญาว่าเขาจะไม่เอาไปเทรดนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูเนาะว่าถ้ากลัวข้อมูลเรา sensitive แล้วรั่วไหลนะคะ Copilot ที่ปลอดภัยนะคะ ต้องมีคำว่า M365 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Copilot ตัวนี้ M365 Copilot หรือเป็น license ที่เราซื้อกันนะคะ ซึ่งสามารถเป็นได้ทั้งตรง2ตัวที่ปลอดภัย อาจจะมีแบบที่เสียเงินหรือไม่เสียเงินก็ได้นะคะ ก็หวังว่าอาจจะให้ความเข้าใจเกี่ยวกับตัว Copilot ที่มีทั้ง 3 แบบเนาะ ตัวที่เป็น Desktop PC Copilot นะคะ แล้วก็ Copilot 365 แล้วก็เป็นตัว Copilot 365 แอปนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ